เนี่ยประมาณนี้พี่เบประมาณนี้พอได้ หนูว่าแบบนี้มันจะเรียบอ่ะ ถ้ามันเรียบ
ไปยังคะ
ไปแล้ว
ไป
ยกไม่ไหวนะเนี่ยแต่หนูยกไหวอยู่
อืม กินขนมก่อนหรือจะล้างชามก่อนลูก
ไปไปยะดาต่อ
โอเคค่ะ
โอเค
เดี๋ยวล้างเสร็จค่อยกินเนาะ
โอเค
โอเคค่ะ
จ้าจ้า ถูถูถูอะถูถูถูอะถูถู เอาไว้อันนี้ แม่หนูมองเห็นอยู่
<laughs>
ไม่ ไม่ เอ๊ะ รอได้ต่อ
รอยายทำอะไรลูกรอยายทำอะไร
รอได้ต่อ
รอชามยายใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
รอตาให้ยายด้วย
อ๋อหนูจะล้างจานให้ยายด้วยอ่ะแล้วตาชาล่ะลูก
แต่หนู หนูอยากอยากให้
เอาทำไมอ่ะ
หนูอยากอยากให้
ทำไมอะคะ
ไม่อยากอยากให้
อ๋อ ตาชาร้องไห้เสียใจแน่ๆ แล้วของยายตุ้ยรอไหม
รอจิ
รอจี แล้วทำไมยายตุ้ยถึงรอล่ะแล้วทำไมตาชาถึงไม่รอล่ะ
หนูอยากรอ
อืม
รอท้อนิดเดียวได้รอยายตุ้ยต่อ
อืม
เอาไป จะไม่ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวไม่ได้ล้างมือ เขียวจ้า ไอ้ท้องหนูไม่เปียกเลย ไม่ใช่ไอ้ท้องหนูไม่เปียก
ก็หนูไม่ได้จอดข้างน้ำไงคะ ตอนนี้หนูจอดข้างหลังไงลูกมันก็เลยไม่เปียก ถ้าหนูจอดด้านข้างมันก็เปียกชามที่หนูเอาไปคว่ำใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยิ้มหวานหวานหน่อย
หนึ่งสอง
อ่ะฮะ
หนึ่งสอง
อ่ะฮะ
สามสี่ห้า
ห้า บ้านเรามีกี่คนคะ บ้านเรามีกันกี่คน ครอบครัวเรามีกี่คน
หนึ่งสอง เราเราชอบว่า
ใครมั่งใครมั่ง
พ่อกับแม่
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
แล้วพี่พี่กับพี่กับหนูกับแม่
อืม กี่คน
พ่อ เธอ โอ้เธอแน่
หกคน
ใช่
ใช่เหรอ
เพราะว่ามี
มีใครมั่ง
มีแม่
อือฮะ
พี่พี่ปุยแม่แม่กับพ่อ เธอน้องมีโอ้เธอ
เหรอ <laughs> ครอบครัวเรามีห้าคนนะลูก มีเอเธอร์หนึ่งคน พีพีสองคน โปลีสามคน พ่อสี่คน แม่ห้าคน ไม่ใช่หกนะคะ
โอ้เธอนี่
หกคน ใครอีกคนหนึ่งอะลูก ใครอีกคนหนึ่ง หืม
ใช่ด้วย
ฮะ ยายตุ้ย ใช่เปล่า
ใช่
อ๋อ
อีกอันนี้อีกอันนึงแม่
อืม อืม
อีกอันนึงพ่ออีกอันนึงไอ้เธออีกอันนึงพี่พี่อีกอันนึงปุย
อ่า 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 อ่า
ตา ตาชัวเลย
<laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย เก้าคนเลยเหรอ
ใช่
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เฮีย
หมู หมู บ๊ายบาย หมู บ๊ายบาย
บาย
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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จะไม่ไปได้แบบนี้เหรอ